Damage 4,000ในทัวร์นาเมนต์มั้ยล่ะ
นี่คือ
เฮ้ย ได้นั้นเปล่า ได้ค้อนเปล่า
เออได้คอนเปล่า
ได้ถ้าเกิดไม่ได้ค้อนไม่เอา
เฮ้ยพี่พิมพ์ได้แล้ว พิมพ์ได้แล้วนะ <laughs> พี่มันดึกแล้ว นี่เหมือนเกมปกติใช่ไหม
เล่นเหมือนเกมปกติ เฮ้ยหาห้องเจอแล้วเว้ยมา
ไป
แม่งเอ้ยชิบหาห้องโคตรนาน
จริงจริง
แม่งเลย
พี่ตานี่เข้าคลิปนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อีสามแล้ว
มันอวดเราอะ
มันมีภาษาญี่ปุ่นด้วยอะ
มองหลังให้ที
ไม่อยากลงกับที่อื่นอยากฟาร์มสบายๆอ่ะ
สบายสบายมันหาไม่เจอดิ
หัดฟาร์มสบายๆกว่าจะได้ก่อมันนาน
ชิบหายลงผิด
ลงผิดไม่พอลงกับที่อะไรวะพี่ด้านซ้ายเราเนี่ย
แล้วทำไมเราไม่สีเขียวอย่างเงี้ย
พี่ด้านซ้ายเรามันเดือดอ่ะ
เดี๋ยวเราพอได้เสร็จเราวิ่งไปนู่นเลยนะ
กลัวลงไปแล้วตายเลยอ่ะ
วิ่งแบบ ทางนั้นเลย
ได้แฟนไลน์ละ
แหลก
เฮ้ยแจ๋ว ทุกคนพี่จะบอกให้ว่าพี่ได้ปืนอะไรมา
พี่ได้ไปเลยมา
ลองโบแล้วก็จีสวา
ปืนที่พี่ต้องเล่นเลยใช่ไหม
เซเว่น
พี่จะสโคป
ลองบอล
แม่งอย่างไก่
เจอ3-0ละ
เราไปนู่นกัน
ไปนู่นกัน
ก็ฟ้าวก่อน
วงจะอยู่ประมาณนี้ น่าจะเป็นนี้
ไม่มีเกาะอีกแล้ว
อีกแล้วอาร์มเซตอีกแล้ว
<laughs> โอ้ย ใครยิงอ่ะ
ไอ้โชดอะข้าโกบอด
โอเคอาร์มใช่ไหมขวามีคนยิงกัน ขวาหรืออาร์มยิง
ไม่รู้
ใช่เหรอพี่ท็อป
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก่อนแล้วก่อน
เฮ้ยเห็นแล้ว
แล้วก่อนแล้วก่อน
ยิงเลยไหมยิงเลยไหมมันวิ่งเข้าไปในนู้นอ่ะโอเคโอเคโอเค
รอก่อนรอก่อน ถ้าเกิดยิงปุ๊บแม่งเอาเรเวนแนนวิ่งใส่เราแน่เลยว่ะ
กามู
มันมีในแน่นเหรอ
มีเหรอ
มี
งั้นยังไม่บอกที่นี่
ลองไหม มีระเบิดป่ะ
พี่จะบวกเลยเหรอ ระเบิดอะมีแต่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะ
ยิงหน่อยได้ป่ะ
น่าจะได้ยินแล้วล่ะ
สแกนหน่อยได้ป่ะอาม
40วิ ไปนะ
อยู่นู่น
นู่นเลยเหรอ พี่ยิงได้ปะ
ลงมาข้างล่าง
โอเคโอเค เฮ้ย โหมันเพิ่งปิดประตูเลยอะ ไม่เอาดีกว่าไม่เข้าทางนี้ดีกว่าอันตราย มันเปิดตีไม่ได้มันมีหลังคาเปิดไปเปลืองนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพิ่งยิง ต้องล่อออกมาที่โล่งอ่ะ
แรมเพจหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ก่อแตก
โดนโดนโดนเจ็บเจ็บเจ็บ
ก่อฟ้าก่อแตก
Give my shields a recharge.
ไอ้ตรงนี้มันลื่นอ่ะพี่เดินตกตลอดเลยว่ะ
เออลื่น
มันออกไปแล้ว
ปกติมันไม่เคยลื่นแบบเนี้ย
มันยิงก็แตกมันถอยเลยพี่มันหาจุดอื่นเล่นละระวัง
ได้ยิงควันใส่ตรงนู้นหน่อยได้ปะ หรือตรงนี้ก็ได้
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า
Giving him the chimney.
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่า โดนโดนเอ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันโดนควันเกาะฟ้ารีแล้วเข้าไปสิ้
โอ มีเกาะม่วง
มันกระโดดลงมาข้างล่าง ตกลื่น โดนบ้าง มันลงมาข้างล่างอ่ะเห็นตัวนึงกระโดดลงมา ระวังนะ ทุกอย่างที่คุณเห็น สิ่งที่คุณไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี เพราะนั้นลงบอกไว้ก่อนเพื่อนนี้ เหมือนสดอะอาม เรามองตดไม่เห็นถูกไหม
แต่เต้เต้ตด
昨日像那东流水，离我远去不可留。今日乱我心多烦忧。
ยังไง
ตรงนู้น
ตรงนี้
ก่อแตก
โอ้โหอีเลเวนแนนด้วย ยิงไม่โดนว่ะไกลไป
มันมาฝั่งนี้ว่ะ
ชื่อ
มันมาอาม มันอยู่ข้างในอ่ะ ข้างในเนี่ย น่ะข้างในมันดักประตู มีแก๊สด้วย พี่ท็อปใจเย็นพี่
มันสแกนมันเห็นนะพี่เลยเต้นแม่งเลย มีตัวอยู่ฝั่งนู้นมันกำลังเข้าฝั่งนั้นอะ
ไม่ดักประตู2ตัวมีแก๊ส เห็นแล้ว พี่ข้างบนเล่นเหมือนเรา
โอ้
ไม่ได้ตรงนี้เล่นไม่ได้มัน
เฮ้ยพี่ค้าง
ไม่ได้ สแกนกลับอาร์มสแกนกลับเดี๋ยวปะ
เฮ้ย
ที่เดิม
เฮ้ยทุกคนพี่ค้าง
เอ้า
เอาพี่ท็อป
เนี่ยคีย์บอร์ดเล่นไม่ได้แป๊บนึงนะ
ฮะ เอาดี อาร์มใจเย็น
สามชา
เออได้แล้ว
อะไรใช่ไหมโอ้ย
แม่งคีย์บอร์ดหลุดเฉยเลย ย้าย
พออาร์มหนักเลย มันยิงกันได้เล่นอะไรไม่รู้เรื่อง โอ้ยนี่ก็สแกนจังเลยข้างล่างเนี่ย
เอ้ยสามชากลับด้วยอะ
เออก็มัน ไม่แปลกหรอก
Spotted a bomb pot over there. The wee beastie.
ก็แตกของนู้น
อ้ามมาช่วยพี่ท็อปก่อน หนักเลยมันยิงสามชาติไปตี้ที่อยู่ข้างในอยู่พี่อามอ่ะ
เดี๋ยวลงมานะ
ยิงมั่วไปรู้ว่ายิงไม่โดนหรอกมันไกล
พี่ลงไปเปิดประตู
สวยเลยพี่ยัดระเบิด โอ้ยัดระเบิดเข้าไป
มันย่อใส่เฉยเลยอ่ะมันจะเป็น friendly อ่ะ
เป็นนี่ไม่ได้อาร์มเดี๋ยวโดนเดี๋ยวถึงโดนหาว่าโกง
เอาเหรอ
ได้แล้วเนี่ย
ได้นะ หามันไม่เจออาร์มสแกนได้ปะ โอ้ยปาเข้าตา อาร์มสแกนได้ปะ
ก็แตก
โอ้ยประตูก็หลายประตูแล้วเจอ ผมรีเลื่อนนะมันนึง
โอ้ย
ถอยไหม
ถอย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 
เจ็บมันเจ็บ
หลังก็เข้านะ อย่าเพิ่งโยนอะไรหมดนะ
ได้ ชิวหมดชิวเล็กมีใครมีบ้างขออันนึง
มี
อามอย่าพึ่ง ไม่ดีก่อนไหม
ทุกคนตามมา
ทีหนึ่งโอเค
อามสแกนตรงนี้หน่อย
อือหือ
โอ้ย มีปะ
โอ้
ปิดไฟว่ะใครเอาไหม
ไม่พี่ไม่
ขอ scope มัน
เออ เอาปืนมาให้พี่ ปืนลูกเท่าไหร่นะ เอาเต้เล่นเหรอ
เปล่า ขอ scope แล้วกัน
เอา scope ไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวละ
เอา
คูณสองอ่ะ
งั้นเอานี่ไป นี่ไง
เออ
เออ กอผมยังไม่พ้นกอขาวเลย มันไปแล้วมันไม่อยู่แล้ว
เต้ต้องใช้ L Star ว่ะ ลองดู
สตาร์เหรอ
เออมันรูดก่อนแล้วมันได้ damage ดีอ่ะ
ผมเล่นไม่ถนัดเลยวะ
Ultimate's ready when we want to get some bampots together.
ตัวสตาร์
แล้วนึงพี่คราฟของก่อนนะ
ได้
I reckon we should head here.
ไปด้วยไปด้วย
ดูตรงนู้นให้หน่อย
พี่มีคนมีคนมีคน
ไหน
พอดีขบวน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 
ตรงที่พี่ mark
Shield recharging. We spot a bother. Me and mate are down.
ผมปาไปที่ประตู
เดี๋ยวพี่ลงล่างเดี๋ยวพี่ลงล่าง
อาร์มชุบได้ปะอาร์มไม่เขาชุบไป
เอา
รีบลงเอามา เต้ปล่อยเต้ปล่อย
อ๋อจ้า
เออ
โอ้ย
โอ้โหแต่คือแล้วฮะ
มันหลุดหรือเปล่าเขาหลุดเนี่ยผมหลุดครับรีห้องได้ไหม
เอ๊มีการ เล่นกล้องมุมสูงครับแบบนี้
นี่คือเขายิงเรียกคนใช่ไหมผมเห็นจังหวะสามชาเกิดขึ้น <laughs>
น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับเพราะว่าเหมือนตรงฝั่งของ Harvester เนี่ยมันจะมี หนุ่มดูไบด้วยแล้วก็ ยายาอีนางครับ ยายาอีนาง แค่ที่มีปัญหาเมื่อกี้หรือเปล่าครับ
อ๋อ
หรือเปล่า
ขึ้นเซิร์ฟเวอร์
เดี๋ยวฝากไนท์ช่วยดูด้วยนะครับว่าทีมไหนที่มีปัญหา
เขาก็บอกเขาเข้าห้องทันปกติ แต่ว่ามันหลุด เฉยๆ อืม
แล้วเราอยู่กับการแข่งก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวให้
โอ้ยแล้วอย่าค้างอย่างนี้สิโอ้ยใจไม่ดีเลย
ไนท์ประสานงานให้ต่อนะครับ
อ้าวเรียบร้อยแล้วตรงนี้ครับ Inferno Dragon ครับที่ติดชากันอยู่เมื่อกี้รอบนี้จะติดชาเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ผมมองการวิธีการเล่นของคอสติกเนี่ยเขาเหมือน ชิวๆนะ ตั้งแก๊สแล้วก็รอ
แต่นะครับเหมือน
ชิว
คือผมคิดว่าคือคนเมื่อไหร่ก็ตามที่คนที่เล่นคอสติกเนี่ยอย่างน้อยคือเขาต้องมีความเป็นผู้นำด้วยนิดนึง เพื่อที่จะ ทำให้การเล่นของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพมากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดเอ้ยเขาไม่ใช่ผู้นำเกมกลายเป็นว่าเขาวางแก๊สไปแต่ว่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเขาวิ่งออกไปที่อื่นหมดนั่นหมายความว่าแก๊สเขาก็จะไม่ทรงประสิทธิภาพครับ
ครับผมแล้วมีการชุบเกิดขึ้นแล้วโอ้โห ยิงไปนัดหนึ่งครับ DGTH แล้วเป็นอย่างนี้โอ้อย่าทำอย่างนี้ respawn อย่า
เรียกได้ว่าพอมีผู้เล่นหลุดออกจากเกมแล้วพอทราบอาการปุ๊บติดเชื้อเลยครับแบบนี้ และจีมาครับ DGTH
กลับมาที่ CNCN ครับ
ได้แล้วครับ เหมือนจะเคาะอยู่กับหมานะครับเซียนเซียนเคาะอยู่กับหมาแต่ว่าด้วยจำนวนคน2ต่อ3แบบนี้แล้วก็ ดูไบบอยกับทางฝั่งของเทเลพอร์ตแจมเนี่ยก็อยู่บริเวณนั้นเหมือนกันแล้วจัมมาแล้วครับเซียนเซียน หนีทันไหม แล้วท่องภาวนาคาถาแต่ ด้านหลังครับออดิโอโบรแบบนี้ แล้วอีวาโอ้โห
อีวาพีจิต versus Peacekeeper แล้วมีการยิง ulti มาไกลๆครับของกิวบาท่าจากทางด้านของเมาหรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นเช่นนั้นครับ
แต่ไม่นะ หรือว่าอีกทีมครับ มาอีก
โอ้
แล้ว teleport jam ครับลูมินัสเห็นผู้เล่นด้านล่างแล้วครับ แล้วยังไง ขอจัดการด้านบนก่อนแล้วกันด้านล่างเคลียร์ตอนไหนเมื่อก็ได้ครับ
ได้นะครับแต่ jump pad ไปแล้ว
แล้ว jump pad เสียง jump pad หาย
แล้วปาด
อืม
101ประมาณครับ
อาร์ตาเรียบร้อยครับ
เฮ้ย
โอเค
โอเคครับ
อา
ด้านของ teleport jam
ผม เวนเหมือน
ใช่ครับ
ที่อยู่ข้างในหรือเปล่าครับ
อาใช่ครับ
เป็นทางด้านของเพนกวินกับ DGH แล้ว DGTH ล้มไป2แล้วครับแบบนี้ต้องช้าแล้วเพนกวิน
และเลยติดครับโอ้โหป๊อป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 แต้มหาอะไรแรมเพจสวยงามครับ
โอ้โฮ เฮ้ย <chuckles>
แค่นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าผู้พัฒนาเนี่ยชื่อซ้ำกันเหลือเกิน
โอ้ชื่อมันตั้ง
โยกหลอกให้ชอบทำหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ครับแล้วทางฟิงค์ครับโดน TPJ ครับเก็บไป
ครับผมแล้ววงอยู่น้อยแล้วครับแล้วเหมือนทีมรอบนี้เนี่ยจะไม่ค่อย เยอะเหมือนรอบก่อนครับเหลือ6ตี้ครับกับวงที่4ครับ
นะครับไม่มั่นใจว่าเป็นที่ปัญหา server issue หรือเปล่านะครับหรือว่า เป็นที่เกมมันเร็วไปนิดนึง
ใช่ครับ
โอ้ปิงบอกเพื่อนแล้วครับ
60โอ้ยโดนด้วย
เฮ้ย แหม
แล้วใกล้ๆครับเหมือนมีอีกทีมอยู่ใกล้ๆเหมือนกันครับ แต่ผมว่าไม่น่าเป็นปัญหาสำหรับทางด้านของโฟคิงเอง
โอ้โฮ
ครับผม
นะครับ เรนเมื่อสักครู่นี้ที่ปะทะด้วยเนี่ยเป็นฝั่งของ
ดูไปบอย
Nice Try ครับ
ครับผมแล้ว
อา
teleport jam มาแล้วครับ
เฮ้ยมาเลยครับ
โอ้หรือว่าแปลเป็นภาษาไทยคือ warp แล้วแจมครับ
<laughs> แล้วชาร์จ Sentinel แล้วครับ
เฮ้ย
โอ
เห็นนะ
้
โอ้โฮแล้วมีตัวมาเหมือนกันครับ
นี่ยิงมายิงกลับไม่โกงครับ
ใช่ครับ
เหมือนจะ random แล้วครับเพราะว่าเหมือน บรรยากาศปกคลุมด้วยพิษนะครับแบบนี้
อืม แม่ยิงทะลุไปเลยครับกำแพงนั้น
แล้ว 4KM ครับไปเก็บ
เฮ้ย
Lemonade ครับ ออกจากเกมไปเลย ก็ Spitfire นะล้มปุ๊บซ้ำได้เลยครับแบบนี้
ใช่ครับ ไม่มีคนอยู่ข้างในอยู่นะ
ตอนนี้ครับสปิตไฟโอ้โหกระสุนมันช่างเยอะเหลือเกินยาวๆครับแล้ว
เฮ้ย นี่ไง
นี่แหละครับ
นี่ไงครับ
teleport jam มาหรือเปล่ายังไงครับจะเป็น การที่โพงคิงแข้งจะโดนหรือเปล่าครับแล้วยังเหลือผู้เล่นคนเดียวครับ โอ้โหแล้วยังอยู่ได้ครับ
เหมือนกับว่าแลกคนละหมัดคนละหมัดครับแบบนี้
โอ้ ขอซ้ำหน่อยเถอะเอาแต้มแต่ยังไงครับ
เฮ้ย เป็นเกราะครับ
แต่เกาะเขาเกาะขาวน้อยมีนิดนึงครับแต่ออกเทนยังสามารถ regen เลือดได้ครับแมตตีฟ
ใช่ครับ
โอ้
ต้องเอาแต้มก่อนไหมครับโอ้โฮฝั่งตรงข้ามเขาชาร์จเกราะแดงแล้วนะ
นะ สองนัด
ไหวหรือเปล่า
แบบนี้จะเป็นการตัดสินใจที่ผิดหรือเปล่าต้องมารอดูครับ
โหแล้วโดนแซมโอ้โห
โอ้เรียบร้อยครับ
ใครมันมาแซมเขาเนี่ย
<laughs>
แสบจริงๆแล้ว Teleport Jam ได้จังหวะในการฟาร์มได้จังหวะ reset เลยครับไม่ใช่ฟาร์ม
ใช่แล้วครับก็ ถือว่าโชคดีนะโชคจะเข้าข้างครับผมสำหรับ Teleport Jam
ใช่ครับ
ครับ
แล้วอีก10วินาทีโดยประมาณวง5จะเริ่มปิดแล้วครับ
อ๋อเมื่อกี้เป็นทางด้านของ Inferno ยิงแจมมานะครับแหม
โอ้โหแสบจริงๆครับอย่างเมื่อกี้นี้ก็คือรอบราวแรกเขาก็ใช้การวิธีการจิบชาครับในการชนะมาแล้วครับ
เฮ้ย <chuckles>
โอ้
จีบชายครับ
ใช่แล้วครับแล้วเหมือนจะเป็นพื้นที่ปิดจริงๆด้วยนะเพราะว่าวงที่จะจบเนี่ยก็เป็นทางฝั่ง Harvester ค่อนทางด้านล่างนิดนึงแล้วเหมือนจะมีการ move กันแล้วครับ Teleport Jam
ใช่ครับ
การสแกนเช็คแล้ว Infernal ก็ทราบถึงการมีอยู่แล้วนะแล้วก็สแกนกลับไป ทุกคนต่างรู้ครับ
อา ไปข้างล่างนะใช่ไหม แล้วก็เฮ้ยตรงสะพานพอดีหรือเปล่า ตรงทางเชื่อม
ครับผมแล้วทางด้านของเพนกวินครับยังอยู่ใช่หรือเปล่าเอ่ยถ้าผมจำไม่ผิดเพราะรอบนี้เหมือนเขาได้ของกันมาดีเลย
แต่นะครับผมเพนกวินครบ3ครับ Infernal ก็ครบ3 Teleport Jam ครบ3ตอนนี้จะมีอยู่แค่1คนเท่านั้นครับคือไนท์ชายแล้วโอ้โหโดนวงบีบครับผม
โอ้โหเจ็บแน่นอนครับแล้วสามที่
แล้วล่วงมาแล้วครับแบบนี้
ครับผมใช่ครับ
นั่นหมายความว่า3-3-3ครับแบบนี้คือ
อา
ต้องดูหวยแล้วครับว่าจะออกกับใคร
ทาง Teleport Jam น่าจะรู้ตำแหน่งของทุกทีมแล้วนะครับ
โอเค
แล้วมีการตัด
เฮ้ย เรียบร้อยปาสมาแบบนี้
มา แล้วโดนด้วยแล้วยังไงแต่ขอแก๊สยาวๆครับ
อื้อฮือ
คือก็ ผมว่าอึดอัดนะแบบนี้
ครับผมขอปักระเบิดแล้วยัดเลยเหรอโอ้โหลูมินัสครับ ผมกดดันครับกดดันครับปาระเบิดกดดันแล้วทำเพนกวินนี่อยู่ชิวๆหรือเปล่าด้านล่าง
โอ้โหถือว่า เดาไม่ออกจริงๆครับว่าใคร
ใช่ครับ แล้วก็มีทางด้านยิงแจมมาจากเพนกวินนะครับที่อยู่ข้างล่างนะ โอ้โฮ
เตรียม
ใช่นะครับ
แล้วครับ แยกมารวมกันครับคอสติกครับ
จากเพนกวินอยู่ด้านล่างเหมือนจะเสียเปรียบนะครับแต่ผมรู้สึกว่า
อาใช่ครับ
ด้วยโขดหินตรงนี้เนี่ยผมว่าทำให้เขาได้เปรียบอย่างแน่นอน
ครับ
อืม
แต่อ๋อโอเคครับเขามีจิบบี้พอ save อยู่ได้นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเขาโดนโถมอะไรมาก็ยังมี bubble ครับ
ครับผม
ยังมีช่วยชีวิตได้1ครั้งนะอาครับ
บานาน่าบายจะล้มหรือเปล่าแล้วยิง
มาแล้วอื้อฮือ
โอ้โหแลกกันไปครับไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าตรงจุดนี้เพราะว่าวงคือเริ่มเดินแล้วนะ1 นาทีครึ่งโดยประมาณครับวงจะบีบจนจบ
ครับผมเห็นวงเดินช้าแบบนี้แต่โดนทีหน้าสั่นเลยผมบอกเลย
โอ้โฮ
ใช่นะครับประมาณ25ครับ HP โดยประมาณ
โอ้แล้วดูนะครับ
ก็คือ
วงมาเลยครับแม่ต้องเล่นตามวงไปเรื่อยๆแล้วนะ
แล้ว
แล้วต้องหาที่เล่นใหม่แล้วครับ Teleport Jam
เฮ้ยอ๋อตรงนี้
เลือกที่จะลงด้านล่างครับเกิดดีหรือเปล่าเพราะว่า Inferno อยู่ high ground แล้วครับตอนนี้
โอ้โฮ
และ
แล้ว ulti เกบัตต้ามาแต่มีหลังคาครับสำหรับ
High Ground ไม่ใช่ว่าจะดีนะครับ
Inferno Dragon แล้ว
แต่เท่าที่ผมดูเนี่ย
เพนกวินก็โดนกดดันครับเพราะพื้นที่เล่นเหลือน้อยแล้วครับเจมส์
ใช่นะครับแล้ว Infernal เนี่ยมันจะได้เปรียบมากสุดนะครับถ้าเกิดเช็คดูอีกทีนึงเขาสามารถที่จะ
เฮ้ย
โอ้โหแล้วยิงฟรีๆเลยฟรีไฟเอ้ยไม่ใช่ฟรีไฟแฟตไฟ
เฮ้ย โอ้เรียบร้อย <chuckles> เฮ้ยเฮ้ย คุณพูดผิดเกมอย่างงี้ไม่ได้นะแหมฟรีแคมป์หน่อยครับแบ้งค์
โอ เอาแล้วมันมานัวกันแล้วครับทางด้านเพนกวินครับกับเราแล้วคนที่ยิงฟรีอยู่ด้านบนคือใครครับอย่างที่เรารู้กันครับคือ
ฟรีแคมป์ไปเลย
Inferno Dragon ครับ
เก็บงานเสร็จ
แล้วยังไงครับ
คุยกันต่อเลยไหม
เก็บงานเสร็จเฮ้ยแต่
อืม
ทางด้านของโอ้ยล้มไปหนึ่งครับแล้วเหลือเวทคนเดียวครับแล้วยังไงครับเหลือบานาน่าบายคนเดียวแล้ว
เออ
teleport jam โอ้โห bubble อันเดียวสามารถ ทำให้เขา เติมเกาะได้เต็มครับ
โอ้โหถือว่า ใช้ได้นะครับคือเหมือนเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่เสียเปรียบมากที่สุดถ้าที่ผมดูเมื่อสักครู่นี้นะแล้วเขา drop ลงมาจากนั้นคือเขาไปเล่นตรง ข้างในของตัว Harvester เนี่ยมันจะมีตัวท่อลงมาอยู่แล้วเขาอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งทำให้เขาหลบ
อะฮะ
ultimate หรือว่าภัยร้ายต่างๆได้แล้วก็ปาดปาดซ้ายมาครับโอ้โห
ปาดเพนกวินออกไปก่อนแล้วก็พยายาม
อาถูกต้องครับ
reset ให้เร็วที่สุดครับเพราะผมเห็นตอนจังหวะสุดท้ายเนี่ยคือเกาะเขาเต็มทุกคนเลยนะไม่รู้ไป reset กันท่าไหนแต่รู้ว่าโหของเต็มเรียบร้อยแล้วแล้วมาสู้กันในจังหวะสุดท้ายอย่างที่เห็นครับ
ใช่นะครับเหมือนจะเป็นทางฝั่งของ Infernal นะครับที่ยื้อไฟไว้ให้แล้วก็เขาก็ได้ reset กันไปคือแดงกันมาทั้งแถบเลยครับตะกี้
<laughs> โอเคครับจบไปแล้วครับสำหรับ Group C แล้ว